ต่อให้ใครจะฝังฉันลงไปในพื้นดิน คำว่ารักของฉันยังดังจนเธอได้ยิน
Ford Ranger Wildtrak นะครับ ติด ตั้งตัว rack ของ ACC แล้วก็ ชุดยกด้วยเป็นไง รอเราเอาการ ชุดยกตัวนี้ยังตอนนี้ยกอยู่นะ ยังไม่ได้ปรับลง เดี๋ยวรอติดตั้งเต็นท์ มุมเนี้ย
ต่อให้ใครจะฝังฉันลงไปในพื้นดิน คำว่ารักของฉันยังดังจนเธอได้ยิน
มาวันนี้เดี๋ยวพามาดูรถหล่ออีกคัน จากทางร้านนะครับ นี่ Ford Ranger ติดตั้ง ADA 1.6 แล้วก็ rack ACC แล้วก็ชุดยก ACC เรียบร้อย ดูแบบ ดูมิติตัวรถแบบเหมือน รถถัง ใหญ่เลยขอ ติดเฟรมหล่อด้วยคนได้ไหม ขอติดเฟรมกับรถหล่อได้ไหม โอ้ นี่คือบอกนะ ถ้าทำแล้วหล่ออยู่คนทำเนี่ย สุดสุดจริง ก็มีวาสนาเนาะวาสนาผู้ใดเนาะ โอเค